ในทะเลกุ้งหอยปูปลามากมาย คนใกล้ไกลหลั่งไหลกันเดินทางมา ชมความงามกับธรรมชาติงามตา พืชพันธุ์พันยา สมบูรณ์กว่าใคร
ครับ
เรามาอยู่ที่บ้านป้ายางนั่นเอง
นี่เรามาทำอะไรกันทีเนี่ยพี่นัท
วันนี้อากาศดีใช่ไหม
อากาศดี
วันนี้พี่จะมาพาน้องไนท์เนี่ยมาดูนางฟ้า
เอ้ย นางฟ้าจริงๆ
<laughs> จริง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 
จริงนะอย่าล้อกันนะ
จริงแต่ที่นางฟ้าเนี่ยเป็นเฮ็ดนางฟ้านั่นเอง
อืม อ๋อเป็นเทศนางฟ้า
<laughs> ทีนี้เขาทำเฮ็ดนางฟ้าด้วยน้องไนท์
อืม
วิธีการทำเฮ็ดนางฟ้าขั้นตอนต่างๆเนี่ย หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าทำยังไง
คือว่าพี่นัทนี่จะผ่านได้ไปดูตั้งแต่ขั้นแรกที่บรรจุลงในทุ่ง จนเอาไปจำหน่ายในท้องตลาดเลยใช่ไหม
ขั้นตอนต่างๆเนี่ย
ขั้นตอนต่างๆเลยนะ
ใช่วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปด้วยก่อนอื่นเนี่ยเราต้องสวัสดีคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่าสวัสดีครับพบกับคุณผู้ชมนะครับในช่วงอยู่ดีวิธีตายครับอย่างที่บอกกันนะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำเห็ดนางฟ้านั่นเอง
ครับ ครับผม
ขั้นตอนและก็วิธีการทำเนี่ยเป็นอย่างไร
ตั้งแต่เริ่มแรกกันเลยแหละ
ใช่จะเป็นอย่างไรเนี่ยเราต้องติดตามกันแล้ว ก่อนอื่นเนี่ยเราไปกันดีกว่า ตอนนี้เราได้มาอยู่ที่นาฟาร์มแล้วนั่นก็คือบุญชูฟาร์ม
ครับอยู่ที่หมู่10บ้านป่ายางตำบลกะไลอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาครับ
ครับ <laughs> วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำเห็ดนางฟ้านั่นเอง
ครับผม
ขั้นตอนและก็วิธีการทำเห็ดนางฟ้าจะเป็นอย่างไรวันนี้เราต้องติดตามกันแล้วล่ะครับตามมาครับ
งามตา พืชพันธุ์พันยา
นี่ไงก่อนอื่นเราต้องมาพบกับเจ้าของฟาร์มกันก่อน
อ๋อครับ
ครับสวัสดีครับ มาพบกับเจ้าของฟาร์มเลยนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องทักทายคุณผู้ชมทางบ้านกันก่อนนะครับ รายงานตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมมานพบุญชูครับเจ้าของฟาร์มบุญชูเฮ็ดนางฟ้าที่บ้านป่ายางครับ
อ๋อนี่เป็นเจ้าของฟาร์มเลย
ครับผม
เมื่อก่อนผีทำได้เหรอ
ก็จริงๆแล้วเดิมทีก็ทำงานโรงแรมนะครับก็เลย14 ปีก็เลยคิดว่าน่าจะกลับมาอยู่กับบ้านแล้วก็อยู่กับพ่อแม่แล้วก็ได้ก็เลยหาอาชีพที่ว่าน่าจะสร้างความยั่งยืนกับ เรื่องของการเศรษฐกิจพอเพียงด้วย
นั่นเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
โอเคทำมันพื้นบ้างครับขั้นตอนแรก
เอ่อ เริ่มแรกบางก็ต้องเตรียมวัตถุดิบที่จะเป็นอาหารของ
ส่วนผสม
ที่เราจะไปทำก้อนเฮ็ดนะครับมันมีรำ
ตรงนี้นะครับรำ
ครับรำเนี้ยมันก็จะเป็นรำเรื่องซึ่งจะชายก็จะเป็นวัตถุดิบจากทางกรุงเทพทางภาคกลาง
นี่อันนี้สั่งมาใช่ไหมครับ
ครับจากราชบุรีครับ
เหลือเท่า อ๋อ
รำ
มันก็จะมีตัวแทนอีกทีทางวัดเนี้ยเป็นศูนย์กลางของตำบ
อ๋อก็คือต้องสั่งมาจากนู่นอย่างเดียว
ลกาไล ครับ มีตัวแทนของตำบลกาไลเนี้ยเป็นจุดรับแล้วก็
เป็นตัว อ๋อครับ
สมาชิกนี่ก็คือไปเอาเนี่ย
ครับ พอเป็นรำเสร็จก็ต่อมาเป็นอะไรอะครับนี่
นี่มียิบซ้ำภูไม้ครับภูไม้จะเป็นเกี่ยวกับเคมี เป็นภูไม้นี่มันก็เป็นส่วนผสมเกี่ยวกับเป็นปูนเป็น ก็เรียกว่า ทำปฏิกิริยาให้มันจับตัวเป็นก้อนแล้วก็พวกนี้จะมีปูนข้าวมี
อ๋อ ถึงอันนี้อะไรครับนี่
ตัวนี้เป็นยิบซ้ำครับก็ถ้าคนเข้าใจเคมีก็น่าจะมีเรื่องของเคมีเนี่ยใช้ยิบซ้ำ
อันนี้จับได้ไหมครับนี่จับได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับเป็นยิบซ้ำเป็นผงแป้งเนี่ยครับ
อ๋อ
ยิบซ้ำแล้วก็ดีเกลือดีเกลือนี้ก็คือเนี้ยก็เกลือแกงเนี่ย
เกลือแกงธรรมดาเลย
ครับ ครับนี่จะเป็นดีเกลือ
อ๋อ
ก็จะค่อนข้างจะไอสะอาดกว่านิดนึงแล้วก็
อืมแต่เม็ดมันใหญ่ๆนะรู้สึกว่านะ
ครับนั่นนะครับ
เม็ดมันเหมือนน้ำตาลทรายอ่ะ
ครับมันก็จับตัวเป็นก้อนนะครับ
อ๋อ
กินเกลือแกงไม่ได้ครับตอนนี้ <laughs> โอเคครับ
ถึงต่อมาครับ
นี่ก็ครับก็คือยิบซ้ำนะฮะ นี่ก็มีปูนข้าวครับที่เราจะต้องใช้ตามสัดส่วน เนี่ยปูนข้าวก็
อ๋อ ก็มันมีสูตรอยู่ตรงนี้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ว่ามาก็
ครับผมมีที่เหลือ ครับ
สามารถที่จะตักตวงตามสูตรนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม ครับก็ส่วนขี้เหลือเนี่ยก็คือเราจะใช้ไม้ยางพารา100%ได้ยิ่งดีครับ
อ๋อ แล้วก็นำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาผสมกันตามสูตรที่มีอยู่แล้วแล้วก็มาเป็นแบบนี้เลย
ครับ ครับผมนี่ก็ผมต้องคลุกเคล้าให้มันเข้าด้วยกันจน คิดว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันเลยอย่างเงี้ย
เป็นเนื้อเดียวกัน
ครับแล้วก็จะโอเคจากนั้นก็จะนำไปผสมกับที่เหลือโดยใช้เครื่องผสมตัวนี้นะครับ
อ๋อ เนี่ยเมื่อกี้ขี้เหลือเห็นตรงนู้นเนี่ยก่อนจะไปเห็นเป็นเทียละเอียดตรงนู้นอ่ะต้องมาตรงนี้ก่อนหรือว่ายังไงอะครับ
ครับ ก็มาจากโรงงานเรียบร้อยเราพร้อมที่จะเข้าเครื่องผสมได้เลยกับเครื่องปรุง
ถึงกับเอาขี้เหลือยกับไอ้ตัวเนี้ยที่เราผสมเอาไว้เนี่ย
ครับ ครับผมอาหารเฮ็ดครับ
มา ปนกันหรือว่ายังไงครับ
ครับข้าวเครื่องคลุกเคล้าจนกว่ามันเข้าด้วยกันครับแล้วเราก็เติมน้ำให้มันจับตัว
ให้มันเข้ากัน
อ๋อ
ครับผมเติมเครื่องปรุงเลยนะครับมันก็จะครับ
ใส่เกลือผง
ใส่เครื่องปรุงแล้วกินได้เลยใช่ไหมครับ
<laughs>
ใช้ระยะเวลากี่นาทีอะครับ
ก็ประมาณ10 นาที10 นาทีให้เข้ากันแล้วก็เราก็จะใช้ เติมน้ำทีนี้ก็เป็นการเซต กระบวนการ
ใส่ประมาณให้มันจับเป็นตัวเป็นก้อนใช่ไหม
ก็ประมาณ ใช่ครับก็ประมาณ20 ถึง 30 ลิตรดูความชื้นเดี๋ยวเราจะเทสโดยการกำมือ
พอกำ
ถ้าว่าครับว่ามันใช้ได้ไหมก็คือว่าถ้ากำแล้วบีบจนแน่น
อ๋อ มันจะออกมาทางนี้ใช่ไหม
ถ้าว่าออกมาเนี้ยแสดงว่าชื้น
เออ
เราต้องเติมทีเหลือนิดหน่อย
ต้องให้มันเหนียวกว่านั้น
คือมาพอจับตัวพอแบมือเบาๆเนี้ยมันจะออกเป็นซ่องในซ้ำ ข้องกรจับตัวเป็นซ่องในซ้ำไม่เป็นก้อนเดียวกันแล้วก็ไม่
อืมเป็นก้อนก้อนอยู่เนี่ยนะ อืม
แบ่งขึง
อ๋อ
ซ่องในซ้ำของมันนั่นคือ
ต้องดูความพอดีด้วย
ครับดูความพอดี ก็เหมือนนั่นแหละว่า ถ้าว่ามันเกินเราก็เติมขี้เหลือยถ้าเปียกเกินจืดเกินเราก็ลดน้ำ
อืม แต่แล้วมันมีสูตรว่าต้องเติมน้ำประมาณกี่ลิตรกี่ลิตรอะไรแบบนี้
ครับ น้ำอยู่ที่ บางครั้งบางกรณีจะเป็นในเรื่องของขี้เหลือยมันสด
มันเอาแนวนอนไม่ได้เลยยังไงอ๋ออืมอืมอืม
ขี้เหลือยไหมขี้เหลือยเก่าครับถ้าขี้เหลือยไหมเนี่ยภายใน7 วันเราต้องมา พึ่งให้มันความชื้นความร้อน
อืม
เอาไปตากแดดเลย
ไม่ใส่ตรงนี้มาพึ่งไว้แบบนี้ครับ
อ๋อให้มันแห้ง
มาพึ่งพึ่งไว้ให้มันแห้งให้มันมีการระเหยนิดหน่อยก็
อืม
จะเป็นการดีถ้าสดๆมาใช้เลยเนี่ยบางทีมันมียางก็มันมีความร้อน
อืม ก็คือว่าน้ำนี่เราจะใส่ตามสูตรอะไรไม่ได้เพียงแต่ว่าเราต้องดูความเหมาะสม
ต้องขี้เหลือย ตามความเหมาะสม ครับ พื้นฐานอยู่ที่ประมาณ20-30 ลิตรประมาณนั้นนะครับที่
อ๋อ
น้ำไหม
ครับน้ำบ่อน้ำถ้าเป็นน้ำบ่อหรือว่าน้ำที่ไม่มีคลอรีนจะใช้ได้เลยถ้าน้ำมีคลอรีนต้องพักไว้ไม่เกิน7ประมาณ7
อืม อ๋อ
วัน
ผมมันจะไปเป็นการที่ทำให้เฮ็ดมันไม่เกิด
ใช่ แล้วก็คลอรีนใช่ครับมันมีผลเอฟเฟกต์นิดหนึ่งครับผม
โอ้นี่ต้องดูทุกขั้นตอนเลยนะครับ
ก็คือเราเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของความสะอาดอย่างเงี้ยเห็ดนางฟ้ามันก็เห็ดทุกชนิดมันเป็นเกี่ยวกับจุลินทรีย์
อืมอืมอืม แล้วนี่ตากลองสะอาดพอที่จะเข้ามาได้ไหมครับนี่
<laughs> ได้ครับผมโอเค
ได้นะ เดี๋ยวน้ำอัพให้ตากลองก่อนดีกว่า
ครับ ได้กันเดี๋ยวผมขยับเครื่องมาแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเติมน้ำนะฮะ
โอเคได้ครับได้ครับ
โอเคครับ เนี้ยก
พอห็ลังจากที่ว่าเราว่าประมาณว่าได้ทีแล้วกำประมาณซ่องในซ้ำแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ซึ่งขั้นตอนต่อไปทำมันเถือครับ
ครับผมเนี่ยมันก็จะเปิดออกมาแล้วก็เราจะเริ่มกระบวนการทำก้อนเช่นกันก็ใส่ถุง
เอาไว้เนี่ยใส่ในถุงนั้น
ใส่ถุงแล้วก็ทำก้อนแล้วก็ไปเข้าเครื่องอัดนู่นนะโดยใช้เครื่องจักรจริงๆถ้าไม่มีเราไม่ต้องมานั่งทุบหรือขวดแบนอยู่แหละครับ
ไม่ต้องมาแทนนัง ไม่ต้องมานังเนื้ออยู่ใช่ไหม
ใช่ครับก็มัน
เอาความสะดวกแล้วก็รวดเร็ว
ครับ ครับผม
โอเคเดี๋ยวทำเลยครับ
โอเค
อ๋อไม่ต้องมานั่งคุยอยู่นะ
อ่า
มันเอามาเองเลย
เดี๋ยวดูตามกัน
ว้าวไว้ นี่ไง
หลังจากที่ว่าเท
ครับ
จากเครื่อง ผสมกันแล้วเนี่ยมาอัดก่อน
ครับผมเราก็เริ่ม
ใส่ในถุงก่อน
ก็ใส่ถุงก่อนครับ
ใส่ถุงก่อนก่อนอื่นต้องใส่ถุงก่อนนะครับ ก่อนที่จะเฮ็ดมันจะออกมา
ครับ วิธีการใส่ถุงมันก็มีวิธีการของ
ให้เราเฮ็ดนี้
มีสูตรแล้ว
มันละ มีสูตรของมันนิดนึงครับ
อ๋อครับ
ก็เดี๋ยวบาง เนี้ยก็ใส่ถุงเนี้ยเบื้องต้นเราก็ต้องพับให้ได้ประมาณถึงถุง ผักตั้งแล้วก็เปิดปากโดยไม่ต้องใช้ปากเป่าเพื่อให้อากาศเข้าไปบางทีมันจะมีแบคทีเรีย
อ๋อโหมันแบบว่าต้องละเอียดทุกขั้นตอนเลย
ครับผม เนี่ย ป้องกันครับ ตรงนี้เราก็ใส่ประมาณครึ่งถุงก่อนเดี๋ยวบางใส่
ตั้งแต่ครึ่งนึง
ตัวได้ครับเดี๋ยวขยับนิดนึงเดี๋ยวมันจะกลัวจะกระเด็นแล้วก็บังก็ต้องรีบยก
ได้ได้ได้ครับ
เพื่อจะให้เนี้ย
อ๋อบังแบคทีเรียเข้าไปแล้วมาเดียว
ถ่ายก่อน ครับ <laughs> ถ่ายก่อน มันจะมีช่องอากาศของถ่ายของก้นทุ่งเนี่ยครับ
อ่า
ไว้ให้เฮ็ดมันเดินแล้วก็สามารถเดินย้อนกลับไปได้ถ้าเราใส่แบบไม่ได้ระวัง แล้วก็เราใส่ไปที่เหลือไม่รีบยกจาเนี่ยไม่ได้กระแทกมันก็จะเข้ามาในนี้
ยกปุ๊บตรงกระแทกเลยเหรอครับ
มันยก
อ๋อก็คืออากาศมันจะ
แบบเมื่อกี้เลยครับลอย
ไปอยู่ข้างหลังเพราะว่ามันไอตอนใส่อากาศมันจะดันลงมา
ลง จะได้ ใช่ ครับนั่นแหละมันก็จะเป็นเนี้ยคือว่านี่ใช้ได้
เนี่ยหลังจากที่ว่าใส่ในถุงนี้แล้ว
ใส่ทุ่งแล้วพี่นัท
ก็มีวิธีการอัด
ดึง
โอ้
อ๋อ
นี่ฝ้านี่เอามาจากไหนอะครับนี่
ครับ
ฝ้า
นี่ครับจะมากับ
มี อ๋อมันก็มาเป็นชุดของมัน
สำรับก็มาสำหรับเครื่อง
อ๋อมันมีมากับเครื่องเลยอ๋อ
ครับ
อัดเสร็จก็จะเลือดเท่านี้
ครับ
หลังจากที่อัดเป็นก้อนให้มันแน่นแบบนี้แล้ว
ครับ
เรามาใส่จุกมัน
แล้วก็มาใส่คอก็เรียก
ใส่คอ
ใส่คอมัน
คอครับ ใส่คอแล้วก็มาใส่จุก
ใส่
พร้อมที่จะเข้าตู้หนึ่ง
อ๋อ
ตัวหนึ่ง
ครับ ครับตู้หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปอีกด้านหนึ่งครับ
โอเคครับเราไป
ได้เดี๋ยวลองใส่ดู
ครับใส่ตรงนี้เลย
ใส่ตรงนี้เลย
ครับ เดี๋ยวบางจะใส่ ก่อนอื่นเดี๋ยวบางก็อยากหยิบอุปกรณ์นี้ นี่เป็นอันที่ลื่นๆเป็นพลาสติกอะไรก็ได้
อะไรก็ได้อย่างนี้ครับ
ครับที่ว่า
ให้มันลื่นๆอ่ะ
อย่าให้มันไอ้รัวกับเวลามันจะมีทรายอยู่ด้วยฮะ
อ๋อ
ก็อยากให้ เดี๋ยวจะลองใส่ดูไหมครับ
ครับ
นี่ก็ ต้องจับ
รวบ
รวบแล้วก็เทคอีกทีนึงบางที
ทำไปพร้อมๆกันเลย
ครับครับ
นี่ถ้าแถก็พั่วได้นะ
ได้ครับ
ได้กันนะ
แล้วก็เนี้ยพอคิดว่าแน่นแล้วเราก็จับให้มันเป็นแล้วก็เอาไส้ทรงบ้านลงไปครับแล้วก็จับรวบ
ใส่คอลงไปก่อน
ปุ๊บ
ครับ
เอาไฟนี้ลงนะครับ
ครับ
อ๋อ
เอาไฟนี้ลง จึงใส่เข้าไป
ครับจับแล้วก็ดึง ครับใช้นิ้วชี้ก็ดึงโป้งดึงแล้วก็พับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดไว้ข้างนึงข้างที่ถนัดนะครับ
พันนี้นะครับ
แต่นิ้วชี้ประคองเนี่ย ครับแล้วก็ เปิดทำยังไงก็ได้ให้มันออก
ให้มันบานออกนะ
ให้มันบานออกดอกคอแล้วก็ดึง ครับ
ไม่ใช่
เพิ่งเปิดออกเลยครับนั่นแหละเปิดออกจ่ายครับแต่ยังไม่ต้องรีบครับช่วงจังหวะนี้เราก็ประคองไว้แล้วก็ใช้ยกออกมา
อ่า ยก
ครับแล้วก็ดึง ก็ใช้
ให้มันแน่นอีกทีนึงแล้วนะครับ
ใช้ครับดึงให้มันกระชับยังไงเราความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันไงฮะโอเคนี่ก็ถือว่า ได้
ได้เลยอ่ะจากนั้นก็
ครับแล้วก็ผูก
ใส่ย่าง
ขั้นตอนนี้จะใช้ผูก3 ครั้ง
สามครั้ง
ครับเพื่อคอจะได้ตึง จะได้ไม่หลุดนะฮะ
หมัดซ้ำทบนะครับ
ครับ
นี่น่าจะได้นะครับ
ได้ครับได้ ผูก3 ต่อ
ใจเย็นๆ
บางเด็กๆก็แบบนี้ครับกว่าจะพูดกับมือแตกมือเจ็บเหมือนกันโอเค
<laughs> โอเค
โอเค
ได้ อันนี้เราก็จะมีขั้นตอนที่ว่าสามารถช่วยให้มันเดินเร็วก็เราจะกด ลงไปใช้นิ้วโป้งกดเข้าไปแล้วก็ให้ออกไปอยู่ข้างๆข้องคอ
กดรูเนี่ยนะครับ
เพื่อสะดวกในการ
เผื่อเฮ็ดมันเดินเร็วใช่ไหม
ยอดเชื้อครับแล้วก็เราจะมีการเป็นก็เรียกว่าเทคนิคเล็กน้อยว่าให้เชื้อมันเดินเร็ว
โอ้ ก็ถูก ขั้นตอนก็มีความหมายหมดเลย
ครับ ครับผม
อืม
โอเคเพื่อยอดเชื้อได้ตามมาตรฐานแล้วก็ปิดด้วยจุกซึ่งมีผ้านะครับ
อืม ผ้าเผื่อ
ผ้าเพื่อที่จะกรองความชื้นเวลาเราไปนึ่งเนี้ยนะครับมีผ้ากรองอยู่ข้างใน
อ๋อมีผ้าอ๋อครับ
เนี่ยมันอยู่ในจุกก็มันครับแล้วก็ปิดลง
อืม อ๋อปิดพอดีเลย
ครับปิดลงครับ โอเคนี่ก็ถือว่าเซตวิธีการอัดก้อนนี่ก็พร้อมที่จะไปเข้าตัวหนึ่ง
อ่า ผ่าไปนึ่ง
ครับผมตัวหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมง ครับ
ประมาณ6 ชั่วโมงเลย
6 ชั่วโมงครับแล้วเราก็จะไปนึ่งครับผม
6 ชั่วโมง ผมกลับบ้านก่อนนะครับ
ได้
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูไปนึ่ง
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าตัวหนึ่งกันครับ
โอเค
โอเคครับ ต่อไปจะข่าวตูนึ่งใช่ไหมครับ
ตัวหนึ่งครับ
ครับผมก็นั่นแหละก็เราจะใช้ตะแกรงเล็กนะครับจะมี หนึ่งตู้เนี้ยจริงๆแล้วเราจะใช้ได้ประมาณ600ก้อน
600ก้อนพันเนี้ยนะครับ
ก็คือมาตรฐานของมันต่อหนึ่งเซตที่เราจะทำ
โอ
อื้มนึ่งได้ที
ก็จะใช้เครื่องผสมนั้นซี่หมู ก็เรียกว่าซี่หมูหมูผสม
สี่หมูปลาส้ม
ซี่หมูได้ 600ก้อน
ก็ เออครับผม
บวกลบนิดหน่อยตามอัตรา
ครับ
แล้วก็มาเข้าเครื่องนี้ก็ จะใส่ เข้าไปตรง ตัวเนี้ยก็ปิดฝ้าหนึ่งก็จะมีอยู่องศาตรงที่
ตรงนี้
ปกติจะอยู่ที่30องศาครับก็เวลาเราต้มไปสัก2ชั่วโมงจะขึ้นมาประมาณ
นี่ก็ 30 องศา
60
60 ครับก็ให้ได้90ถึง100เปิด100องศา
อ๋อ
หนึ่ง6 ชั่วโมง
ครับผม ก็รวมเลยก็อยู่ประมาณ6ชั่วโมงเขาผมใช้ระบบแก๊สหุงต้ม
ไม่ทุ่งต้ม
ครับก็เติมน้ำก็ปิดฝ้าก็ต้มไป6ชั่วโมง
อืม
ส่วนพื้นข้างหลังนี่มันก็เป็นน้ำ
ครับ ก็คือเราจะใส่น้ำครับ
น้ำนี่ประมาณนั้นได้นะ
น้ำก็ประมาณ 50% ของท้องทั้ง
อ๋อ
ครับผมถ้าหมักไปความชื้นของก้อนเวลาเรานึ่ง6ชั่วโมงมันจะนิ่มเกิน
ก็คือ
อ๋อ
มันจะพายขี้เหล
และน้ำนี่ต้องคอยเติมอยู่เลยไหมครับ
เติมอยู่ตลอดครับโดยแล้วเราก็หลังจากนั้นก็ไม่ต้องปล่อยทิ้งก็ใช้ได้หมุนเวียนเพราะมันจะมี
อ๋อ
พอเขาบางจะทำตลอด ทุกอาทิตย์
อืม
ครับทำทุก
นึ่งแล้ว6 ชั่วโมง
ครับเราก็จะออกมาเป็นเนี้ยครับ
นะครับออกมา
ออกมาเป็นก้อนที่เราข้าวไปตอนนี้ก็จะออกมาสภาพได้เลยเราก็มาตั้งให้รอให้เย็น
ครับ รอเย็น
ครับ
ครับ
รอเย็นประมาณกี่นะ
ก็ประมาณสัก4-5ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
ครับผม
พอมันร้อนเข้าไปถึงข้างในนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ เพราะว่ากรรมวิธีในการต้มหนึ่งของบางเนี้ยบางก็คำนวณเวลาช่วงเย็นเช้าบางก็มาเปิดตู้แล้วก็ช่วงสายๆนิด9โมงเนี้ยบางก็จะ
ครับ
เริ่มการยอดเชื้อซึ่งบางจะปิดห้องยอดเชื้อนี้เป็นห้องสำคัญที่สุด
อืม
สูบบุหรี่หรือว่ากลิ่นหอมของ
น้ำหอมอะไรต่าง
น้ำหอมอะไรพวกนี้เราก็จะไม่ใช้ครับผมคนที่จะมายอดเชื้อนี้ก็ต้องล้างแอลกอฮอล์ครับ
น้ำหอมก็ไม่ได้
อ๋อ
ต้องมือนี้ต้องล้างแอลกอฮอล์แล้วก็ใช้เชื้อก้อนนี้ครับก็ตั้งเรียงเสร็จก็ขอให้มันแยกตัว จากก้อนเชื้อเนี้ยครับที่ว่า
อ๋อขอ เผื่อให้แย่ตัว
ครับผมเดี๋ยวมันจะจับตัวเป็นเม็ดข้าวฟางที่มาจากห้องแลบ
อ๋อเนี่ยครับเนี่ยนะ
อันนี้ก็สั่งมาเหมือนกันนะครับ
ครับผม
อันนี้ขวดเท่าไหร่อะครับเนี่ย
ก็ประมาณ10 บาทครับ
ในขวดตั้ง10 บาท
ครับ10 บาทยอดได้ก้อนนี้25 ถึง 30ก้อน
โอ
ครับ
้
อ๋อ
ผมก็ ทั่วเฉลี่ยแล้วก็อยู่ในประมาณสัก ครึ่งแพ็คก็ประมาณ25
ก้อนหนึ่งนี่เรายอดลงไปเยอะไหมอะ
ก้อน ก็ประมาณ15ถึง20 เม็ด
อ๋อต้องนับเป็นเม็ดเลยนะตอนยอดนะ
อ๋อนี่เป็นเม็ด
โดยการคำนวณก็
เลยนะ
โดยการคำนวณ
ประมาณ
ใส่ฟ้า
ขั้นตอนแรกที่เรา ใส่คอแล้วก็เรากดเพื่อแล้วก็เราสะดวกในการหยดเชื้อเป็นการคำนวณไปในตัว
อ๋อ
อ๋อ
ใส่ไปพอเต็มก็ถือว่าปริมาณนั้น
ก็ประมาณ 15 ถึง
ครับ
20 เม็ด
ใช่ก็จะอยู่ประมาณเนี้ยขอขวดพอดี
อืม โอ้ยผมกดไปเกือบ100
ขอ
เม็ดนะหมอเดียว
ได้ครับ
นี่สังเกตตรงนี้ครับว่ามันเป็นสีขาวกับมันเป็นสีดำแล้วก็มันจะเป็นเม็ดแบบเนี้ยมันคือยังไงอะครับ
อ่า ครับ ครับอันนี้ก็คือต้นทุนของเราที่จะสามารถคำนวณได้เลยว่านี่เราขาดทุนไปแล้ว10 บาท
ไม่ถึงว่าใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้เลยครับมันเป็นราดำอยู่ข้างใน
เสีย เป็นราขึ้นแล้ว
มาจากห้องแลบอาจจะใช้ได้การเดินทางมาจนถึงเราเนี้ย
อืม
มันนั้นมีการสูญเสียบ้าง
มันต้องดูแลทุกๆขั้นตอนเลยนะครับ
ครับผมซึ่งโรงบ่มไอตัวเชื้อเนี้ยถ้าว่าจะเก็บก็ต้องให้อยู่อุณหภูมิโดนแสงไม่ได้
อืม
ครับ
อ๋อ
ก็ต้องเนี้ยนี่ก็ถือว่าเชื้อมันปกติเราก็มาเคาะ
เวลามาก็คือหน้าตาแบบนี้เลยใช่ไหม
ก็จะยังไม่จับตัวซุกอันนี้ถือว่าซุกแล้วก็อาจจะมาประมาณนี้
อ๋อเวลามาประมาณนี้
ครับ ประมาณนี้ครับประมาณแล้วก็ต้องมาเคาะให้มันแยกตัวครับเนี้ยก็ใช่
มีอุปกรณ์เสริมเลยนะ
ครับมีอุปกรณ์เนี้ยเคาะเอาคน ขวดเนี้ยเคาะให้มันแยกตัวอย่างเงี้ยครับ เนี่ย
อ๋อขอเปิดเผยก็ได้อย่าให้ขวดมันแตกนะ
คือครับเนี้ย
อ๋อ
ไปเนี้ยมันจะออกมาเนี้ยพอจะแยกตัวเลย
อ๋อมันจะเป็นคนละซี่กันเลยนะเวลาขอเซ็ต
ครับมันจะเนี้ย
โอ้จะเป็นสีขาวเนี่ยเป็น
มันจะเป็นคน
อ่าทีแรกเป็น
ครับเนี้ยเนี้ย
แบบนี้นะ
สีข้าวขอซึ่งก็มันแย่ตัวออกมาเป็นสีไอ้
เนี่ย เนี่ยครับ
เป็นคล้ายๆเม็ดถั่วเคี้ยวเลยนะ
เม็ดข้าวฟางนี่แหละครับเหมือนเม็ดถั่วเคี่ยวเลย
อืม
เนี่ยพอแยกตัวแล้วเราก็ ขั้นตอนการยอดก็คือหลังจากนั้นก็เราจะต้องใช้แอลกอฮอล์
ครับ
ฉีดมือ
ก็คือว่าทีนี้ต้องความ
ฆ่าเชื้อ
ทำความสะอาดฆ่าเชื้อตัวเราเองแล้วก็ดึงข้อที่จะดึงออกมาเนี้ยดึงออกมาไม่ใช่เป็นการดึง
สะอาดต้องเต็มที่เลยนะ
ทีเดียว
อ๋อครับ
ใช้การบิด
เผื่อ
เกลียวเพื่ออากาศจะได้ไม่กระแทกเข้าไป
ส่วนหมาเกี่ยวกับอากาศมันเลยนะครับ
อืม
ใช่ครับนั่นแหละก็คือมันห้องเนี่ยเราปิดเมื่อกี้แบบไม่มีอากาศถ่ายเทไม่มีการเปิดพัดลมแล้วก็เราค่อยๆดึงให้จุกมันหลุดออกมาแล้วก็
อืม อืม
จับแล้วก็เคาะ
อ๋อค่อยๆใส่ลงไป
ลงไป ครับค่อยๆใส่ลงไปก็อยู่ที่ประมาณนั้นแหละเสร็จเราก็ปิดแล้วก็มาเปลี่ยน จากขั้นตอนนี้ชื่อว่ายอดเฉือเสร็จ
ครับ
ครับ
เปลี่ยนเป็นกระดาษเอาจุกนี้ออก
เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ธรรมดาเนี่ยครับ
กระดาษหนังสือพิมพ์ธรรมดาเนี้ยที่เราจะใช้พวกเนี้ยก็มาปิดตัวนี้ก็เข้าโรงบ่มจะไป ใช้เวลาพักอยู่30 วัน
30 วัน
ก็ไปเริ่มการเปิดดอกที่ว่าจบครับผม
ครับ
หลังจากที่ยอดเชื้อเสร็จเรียบร้อย
ครับผม ครับ
เราก็เปลี่ยนอย่างที่บอกกันนะเอาหนังสือพิมพ์มาถึงห่อเอาไว้
เปลี่ยน ครับเนี้ย
อืม
จะอยู่ในมือผมแหละก็คือเนี้ยหลังจากเปลี่ยนทอดจุกมาเปลี่ยนเป็นกระดาษนี่ฮะหลัง
ครับ
ครับ
จากยอดเชื้อเรามาเข้าโรงบ่มในกรณีเข้าโรงบ่มนี่ก็ให้มีอากาศถ่ายเท ไม่โดนฝนไม่โดนแดดครับผมก็จะใช้เวลาบ่มประมาณ30 วัน
31 เดือน
ส่วนอันเนี้ยตัวนี้ก็เราก็เพิ่งยอดแล้วก็นี่ก็หลังจากที่เรายอด
30
ได้ประมาณสัก20 วัน
อ๋อซี่มันจะแตกต่างกัน
อ๋อนี่
ซี่มันจะแตกต่างกันเชื้อมันจะเดินครับเนี่ย
อ๋ออืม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 
นี่แม่เฉือข้าวๆนี่แม่ครับ
ครับข้าวๆนี้ครับเนี่ยมันจะเปลี่ยนซี่
อ๋อ
จะเปลี่ยนซี่นี่คือใช้เวลาประมาณ20 วันขึ้นเลยครับก็อีกประมาณไม่เกิน10 วัน
ก็คือเชื้อก็คือตัวข้าวๆนี่นะ
ครับครับ ครับ
อ๋อมันเริ่มจับตัวมาก
เนี่ย
จับตัวครับ
ขึ้นมากขึ้น
อ่า
เนี่ยครับมันจะเดินลงจากข้างบนจากที่เรายอด
อ๋อ สังเกตจากซี่ได้เลยเนี่ยเป็นขั้นตอนไปเลยเนี่ย
ครับเนี่ยครับ
ใช่ใช่ใช่ดู
เอาหน่อยนะ
เชื้อจะเดินจากข้างบนที่เรายอดมันจะเดินลงข้างล่างแล้วก็จะเดิน้กลับสังเกตถ้าพลิกดูก้อน
เนี่ย โอ
เนี้ยมันจะมีแบ่งแยกคือเชื้อมันยังมาไม่ถึงพอมาถึงตรงนี้ประมาณสักวันที่ประมาณ25ก็จะเดินกลับจบ
อ๋อยังเดินมาไม่หมด อ่า ถ้ามันไม่เดินกลับอะบัง
30ถ้าไม่เดินกลับก็ถือว่าลั่งเผื่อนก็เพิ่มเป็น40วันบางก็จะแยกจะไม่ไปเข้าเปิดดอกพร้อมเผื่อนบางก็จะขัดไว้สำหรับ
ก็ต้องนั่งรถไป
แต่ก็คือว่าไม่เสีย
ก้อนตำนี้ ไม่เสีย แต่ถ้าเสียบางก็จะมีก้อนที่เสียก็คือ
อืม อ๋อดูก่อนตีเสียกันแล้ว
นี่ครับ นี่คือยอดแล้วเผื่อนไปแล้วแต่ก็ไม่ ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
<laughs>
แต่ว่ามันไม่มีรากเขี้ยวไม่มีรำบางก็ยังต้องแยกผักไว้
อ๋อ ก็คือยังใช้ได้อยู่
เพื่อว่ามันจะเป็น
มันมีครับเนี่ย นี่คือก้อนที่ว่า
อ๋อคือพวกนี้คือเชื้อเดินเดินไม่เหมือนเผือนกันนะไม่
เดินไม่สมบูรณ์เนี่ยไม่สมบูรณ์เนี่ยครับมัน
อืม
สมบูรณ์
ก็มีเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราคำนวณอยู่ที่ประมาณ
อ๋อ
5% เราก็ถือว่าเรายังซ้ำครับผม
โอ้ยังโอเคนะครับ
หมายถึงว่าอันนั้นถือว่ามันเป็นแบบนั้นหมายถึงว่าขั้นตอนในการที่ว่ามันผิดพลาดบางอย่าง
อาจจะเป็นในเรื่องของอากาศหรือว่าเราเนี้ยครับ
อากาศการบรรจุอะไรต่ออะไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าต้องระวังทุกขั้นตอนใช่ไหม
ค่ะใช่ครับ ทุ่งอาจจะ รั่วบางเวลาเรากระแทกหรือว่าเนี้ยมันก็มีผล
อ๋อ
อ๋อ
ครับผมครับ
นี่ก็คือโรงเก็บ
ลงบ่ม
โรงบ่ม
ลงบ่มครับหลังจากยอดเจือแล้วก็มันจะมาบ่ม
เราเข้าไปดูกัน
ประมาณ 30 วัน
ได้ไหมครับ
นี่หลังคาในโรงบ่มเนี่ยมันจำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบนี้อะไรยังไงมันมี
ก็เราให้ดูเรื่องของอากาศฝนอย่าให้โดนแดดอย่าให้โดนฝนก็แค่นั้นนะครับเลยให้อากาศถ่ายเทได้ครับผม
อ๋อ
ก็ระวังเรื่องของแมลง เดี๋ยวของนู่จะมากินเม็ดข้าวฟางที่เรายอดเนี่ยก็ต้องเข้ามาตรวจ
ประคับประคบประงมยังก็ลุกนะ
ครับผม
<laughs> โอเคเดี๋ยวตามมาดูดีกว่า
ครับ ไปข้ามมาดูนะครับ จะมีเดี๋ยวผมจะหยิบก้อนที่ว่าพร้อมที่จะออกไปเปิดดอกนะครับ นี่ฮะ พอสังเกตดูว่าจะข้าวอันนี้ก็คือดอกที่อยู่ในโรงบ่ม นี่คืออายุ
ไม่มีแม่
30 วันครับ
โอ้นี่มีไหม
นี่คือ30 วันที่เรา จะเอาไปเปิดดอกที่อยู่ในโรงบ่มแต่เชื้อเดินเร็วเดินดีพร้อมที่จะออกดอก
นี่ก็คือเชื้อส้มถ้ามันสมบูรณ์มันจะเป็นพันนีใช่เลย
ครับ สมบูรณ์มันจะออกก่อนเผื่อนเลย
อันนี้มันพร้อมที่จะออก
อ๋อก่อนเพื่อนเลยใช่ไหม
พร้อมที่จะออกครับ
นี่ผมที่จะออ
เนี่ยพร้อมที่จะออกมันจะข้าวๆเนี้ยครับเนี่ยสังเกตดูเมื่อกี้
โอ้
อืม
เนี่ยมันจะข้าวเต็มแล้วก็เต็มก้อนแต่อันนี้
โอ้ใช่
ครับ
ถึงอันนี้ห้ามทงเลยใช่ไหมในนี้ในรูนั้นห้ามทิมเข้าไปนะ
ครับ อันนี้ก็คือที่ว่าเรานั่นแหละนั่นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นี่คือก้อนเนี่ยผมบอกว่ามีระวังนู่จะมากินเม็ดข้าวฟาง
ก็คือมันกินตรง
เนี่
อืม
นี้เนี่ย
ยมันจะมาเจาะกินแต่ตอนนี้นี่คือถือว่าสมบูรณ์แต่ก็มันกินตอนที่ว่าเราวิธี
อ๋อถ้าแมงกินไม่เอา
อันนี้เก็บได้หรือยังครับนี่
การเนี้ย ตอนนี้นี่มันมัดอายุมันจริงๆแล้ว
เนี่ยนี่ก็เหลือ
เก็บได้แล้วเพราะว่ามันเฉือมันแรงเนี้ยยังมีอีกหลายดอกนะฮะ เนี่ย
โอ้นู่นดอกใหญ่
โอ
บางที
เลยอ่ะ
้ของบนนู้นดอกใหญ่เลย
เนี่ยครับแต่ว่าโรงบ่มที่เราไม่ได้เข้ามาดูตรงนั้นก็คือบางทีมันออกเนี้ยกลายเป็นว่าดอกที่
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมก่อน
นี่คือเสียดายแต่ว่าเด็กก็ดีใจแต่ว่ามั่นใจว่าทุกกระบวนการที่เราทำมาประสบความสำเร็จออก
ก็คือจะออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
ก็คือชัวร์เลย
ครับจริงๆแล้วมันน่าจะไปออกดอกที่โรงแต่นี่ด้วยความที่
แล้ว อ๋อ นี่ไม่ใช่โรงที่ว่านั่นเหรอ
ไม่ใช่โรงที่จะเปิดดอกเดี๋ยวเราไปอีกโรงนึงนี่บางต้อง
อ๋อจริงเหรอ
อืม
ค้นจากนี้
โอ้
นี่ก็เหมือนครับเก็บไว้อีกทีนึงก่อนแล้วก็ค้นไปอีกทีนึง
ไปเนี่ย ครับ นี่เหมือนธนาคาร
ครับฝากไว้ก่อน
ที่เราฝากไว้ก่อนแต่ด้านมาออกดอก
ออกมาซะก่อนโอ้โ
ครับเนี้ย
แสดงว่าใจร้อนเนี่ยตอนกันเนี่ย
หเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ครับเนี้ย
เจ๋งเจ๋ง
เนี่ยครับ
อ๋อนี่ก็
เดี๋ยวเราก็ถือไปที่นนเลยก็ได้ไปโรงเปิดดอกก็ได้
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูโรงนู้นกันดีกว่าครับ
ครับโอเค เราไปดู
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือนางฟ้า
ดอก
ในใจของพวกเรา <laughs> นั่นก็คือเห็ดนางฟ้านั่นเองครับ ตรงนี้เป็นคือ
โรงเปิดดอกครับ
โรงเปิดดอกโอ้โห
อ๋อเปิดจุกนั่นเองใช่ไหมครับ
ครับผมเปิดจุดครับ
เปิดจุก
นี่
ครับผมอันนี้ก็ดอกที่
โอ้ดอกใหญ่มากเลยอ่ะ
ภายใน24 ชั่วโมงเราจะต้องเก็บเลยนะครับ
เนี่ยนะครับแบบนี้
ครับผมนี่ถือว่าบ้านแล้วพออันนี้ที่ว่าบางทีเราคัดไว้เฉพาะดอกที่ว่าพร้อมที่จะส่งตลาดก็คือในส่งของนายทุนก็แค่พอค้าคนกลางจะส่งเข้าภูเก็ตซึ่งในส่วนนี้คือเราเฉพาะค่ายในครัวเรือนในหมู่บ้านเนี้ยเราก็จะอาจจะเป็น คัด
เห็ดอันนี้มันเป็นซี่ออกดำๆนิดๆอะครับ
ครับ ครับเป็นนางฟ้าภูฐานครับ
จริงๆแล้วมันมีกี่ประเภทอะครับเห็ดนางฟ้าเนี่ย
มันมีเห็ดข้าว เห็ดนางฟ้าข้าวด้วยนะครับแต่ว่าด้วยอุณหภูมิของ
อืม
ที่เนี้ย
ที่บ้านเราเนี่ย
หมู่บ้านเราเนี้ยครับมันเหมาะที่จะปลูกภูฐาน
ครับ
อ๋อคือ
เพื่อจะออกได้ดีกว่า
อ๋อ
เหมาะแก่การปลูกเห็ดผูท่าน
ครับผมแล้วแต่พื้นที่จะไม่เหมือนกัน
มากกว่าเห็ดอื่นๆ
ถึงรสชาติของเห็ดนี้มันจะมีความแตกต่างกับเห็ดสีขาวมันยังไงอะครับ
ครับผม ครับ อ้าว ครับมันจะหน้าและก็กรอบกว่า
มันจะน่าแล้วก็กว่าแล้วราคา
และมัน ราคาก็น้ำหนักดีกว่าราคาดีกว่ามันจะไม่มีกลิ่นด้วย
เนี่ยนะครับ
ครับถ้าว่าเป็นเห็ดข้าวมันจะมีกลิ่นหืนและก็เหนียว
มันจะเหนียวกว่านี้
ครับ เหนียวกว่าครับรสชาติอันนี้จะเข้ากับเมนู หลายๆอย่างได้ครับ
แล้วตอนนี้เขาขายอยู่ที่กิโลละเท่าไหร่ครับตอนนี้
ครับ กิโลละถ้าค่ายปีกอยู่ที่ประมาณ70 ถึง 80 บาท
วันนี้นะครับเราก็ได้ความรู้กันไปเยอะแยะเลยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับเห็ดตั้งแต่แรกเริ่มจนมาเป็นเห็ดเป็นดอกพันนี้ให้เราได้เห็นกันในท้องตลาดทั่วไปกันนะครับ
หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ็ดเนี่ยที่มามันเป็นยังไงเห็นเขาขายอยู่เนี่ยแต่วันนี้ได้ความรู้แน่เลยน้องไน
ใช่ ใช่ตั้งแต่เราก็ได้ทำเองกันด้วย
ก็ชนิดว่าได้ความรู้แบบคุ้มค่ามากๆเลย
ครับ
นะครับดังนั้นหากว่าหลายคนเนี่ยอยากจะ ได้ความรู้เหมือนพวกเราเนี่ยสามารถที่จะมาขอคำปรึกษาแล้วก็มาเรียนรู้ได้ยังไงอะครับ
ครับก็ของผมก็มานพบุญชูครับบ้านป่ายางหมู่10ตำบลกะไลนะครับเบอร์ติดต่อก็0807195147ครับ
ครับผมก็สามารถจะติดต่อเข้ามาแล้วก็มาขอคำปรึกษา
อืม
ครับ
มาข้อวิธีการเรียนรู้ในการทำเฮ็ดนางฟ้าได้เลย
ครับผม
วันนี้ได้ความรู้มากๆ
ด้วยความยินดี ครับ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บังมานพมากๆเลยนะครับแล้วก็คราวหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมด้วยกันเลยกันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วเราต้องจากลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ในทะเลกุ้งหอยปูปลามากมาย คนใกล้ไกลหลั่งไหลกันเดินทางมา ชมความงามกับธรรมชาติงามตา พืชพันธุ์พัน